สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ ทำเวลา รายการนี้ มีการ นมัสการพระเจ้า และมันมีพระคำนำสุข พระคำที่พระเจ้าให้ในแต่ละวัน แล้วก็มีการรับเชื่อ แล้วช่วงสุดท้ายของรายการใครเจ็บป่วยก็วางมือในนามพระเยซูให้หายป่วย โดยฤทธิ์เดชของพระเจ้านะคะ และอธิษฐานเผื่อ ให้เปลี่ยนแปลงให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปในทางที่ดี อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยา อ๋อในสดุดีแปดสิบหกข้อแปดข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าท่ามกลางพระทั้งหลายไม่มีพระองค์ใดเสมอเหมือนพระองค์และไม่มีกิจใดๆเทียบเท่าพระราชกิจของพระองค์ฉะนั้นพระราชกิจของพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดพี่น้อง เรามาเดินทางพระเจ้าถูกต้องแล้วเรามาประกาศพระราชกิจของพระเจ้า เรามาประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าเรามาประกาศข่าวประเสริฐกันทุกวันเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วพี่น้อง ยกเสียงขึ้นค่ะ <coughs> Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนและขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันธกิจจะได้ไม่ล่ม ขอพระเจ้าโปรดประทานอภัยบาปแก่ลูกทุกคนด้วยเถิดและลูกทุกคนกลับใจจากบาปไม่ทำผิดบาปอีกเลยเพคะ และขอพระเจ้าเทพระพรให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระคำนำสุขนี้ให้กว้างไกลไปทั่วโลกเจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ทำเพคะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน Thank Jesus, praise Lord, praise Lord. ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรร เถิดพระเจ้า พระเยซูทรงทำอัศจรรย์ คนป่วยนั้นได้หายโรคในทันที คนพิการเดินได้ในทุกที่ ทุกชีวีมาสดุดีอย่างมีชัย พระเยซูทรงรักษาคนป่วยหาย อีกคนตายก็ให้ฟื้นคืนชีพใหม่ ด้วยฤทธิเดชของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ให้มีใจในทุกชีวิตที่มีพระเจ้า อาเมน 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 ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 กาลาติยาชิโนปาราติยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์เกิดไปนั่นเลยให้หมดให้แม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นช่องเสียงฝ่าผ้าเปียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองมาแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้านะคะ อ่าและซื่อสัตย์แล้วก็มั่นคงต่อพระเจ้าเชื่อให้จริงเชื่อเต็มร้อยไม่กบฏต่อพระเจ้าไม่เย่อหยิ่งไม่อวดตัวไม่อวดรู้ไม่อวดรวย ทำตามพระคัมภีร์ทำตามพระเจ้าแล้วพระเจ้ารักนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ข่าววันนี้มีฝนเล็กน้อย แล้วอากาศหนาวเริ่มมาแล้วตอนนี้ของบ้านแม่เป็นนี่มีทั้งฝนโปรยๆแล้วก็มีหนาวนะ อากาศหนาวแต่ก็ต้องอาบน้ำทุกวันนะพี่น้องบางคนไม่อาบน้ำเลยสิบวันแบบเนี้ย นะเข้าใกล้ใครก็ฮัดเชยอะไรพี่น้อง ต้องอาบชำระร่างกายให้สะอาดทุกวันพี่น้องนะมุ้งมึงต้องซัก อาอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งแล้วแต่พี่น้องแต่ต้องซักนะ บางบ้านไม่เป็นไปนี่พันนี้แล้วนะ อ่าไม่ไหวนะต้องรักษาสุขอนามัยที่บ้านไม่เป็นนวดเพื่อนเสร็จซักทันทีนะผ้าที่นวดคนหนึ่งซักคนนวดคนซักคนนวดคนซักคน ต้องต้องซักทุกวันกับทุกวันเลยพี่น้อง เพราะว่าไม่ไม่หมักหมมไว้นะอ่าต้องสะอาดพี่น้อง ถ้าไม่สะอาดก็อนามัยไม่มีจริงไหมอ่ะอ่าต้องรักษาความสะอาดทั้งกายวาจาใจให้สะอาดและบ้านก็ต้องให้สะอาดกวาดถูทุกวัน นะจะปีใหม่แล้วนั่นแหละไม่เป็นเรื่องต้องเปลี่ยนภาพใหม่แน่ๆจะไปทำภาพใหม่มาติดแล้วนะ อ่าเพราะนั่นเก่าแล้วก็ขาดแล้วนะเริ่มขาดแล้วก็หลายสิบปีแล้ว <laughs> สิบปีเปลี่ยนทีนึงนั่นน่ะ <coughs> นะ อ่าขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีพี่น้องพระคำที่มาถึงท่านในวันนี้สองโครินธ์บทที่แปดข้อยี่สิบเอ็ดแล้วแต่พระเจ้าให้นะคะ Providing honorable uh, things not only in the sight of the Lord but also in the sight of men เห็นไหม เพราะเรามุ่งเป็นคนสัตย์ซื่อมิใช่เฉพาะแต่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นแต่ในสายตาของคนทั้งปวงด้วย เราซื่อสัตย์เนี่ยเหมือนลูกเจ้าเอซื่อสัตย์เห็นไหม สายพระเนตรของพระเจ้าก็เราซื่อสัตย์ต่อสายตาประชาชนเห็นไหมประชาชนเหมือนแม่เพนเนี่ยเห็นโอ้ลูกเจ้าเอซื่อสัตย์จริง แชร์ทุกวันเฝ้าทุกวันตรงเวลาทุกวันตามที่แม่เพนบอกบอกนี่พี่น้องต้องสัตย์ซื่อมือสะอาดต้องเฝ้าทุกวันแชร์ทุกวันทำทุกวันไม่เป็นแปดปีไม่เคยหยุด นี่เก้าปีแล้วร่วมเก้าปีแล้วพี่น้องนี่ปีที่เก้าแล้วนะ ไม่เคยหยุดเลยสักวันหนึ่งวันไหนป่วยก็ไม่เป็นอุตส่าห์ทำเห็นไหมอะ แต่วางมือในนามพระเยซูก็หายไม่ผือเลยพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่มากพี่น้อง เห็นไหมอธิษฐานน้ำไม่ท่วมเห็นไหมไม่เป็นอธิษฐานทั้งน้ำตาวันนั้นนะเพราะปริ่มแล้วจะเข้าบ้านแล้วนะน้ำจะเข้าบ้านแล้วพระบิดาช่วยลูกด้วยเถิดให้ฝนหยุดตกเถิดถ้าฝนตกน้ำก็ท่วมบ้านลูกแน่นอนฉะนั้นพระบิดา พระบิดาทรงยิ่งใหญ่ เพราะทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์พระบิดาของลูก พระบิดาที่รักของลูกขอให้ฝนหยุดตกเถิด แล้วน้ำ ไม่ให้ท่วมบ้านลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนแค่นั้นแหละพี่น้อง อธิษฐานทั้งน้ำตา แล้วก็ได้ผลแค่หนึ่งนาที แค่หนึ่งนาทีพระเจ้าไม่ให้ท่วม พระเจ้าไม่ให้ท่วมแห้งลงแห้งลงแห้งลงแต่ตรงอื่นท่วมพี่น้อง ตรงอื่นท่วมแต่ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วที่หลังสวนนี้ ดีว่าตรงทางอะไรเทศบาลเมื่อก่อนเทศบาลจะท่วมนะตรงนั้นตรงไอ้พาโลดนะเดี๋ยวนี้ ดีเขาจัดระบบน้ำดีเขาขุดลอกคลองปรากฏว่าไม่ท่วมพี่น้องขอบคุณพระเจ้าทุกรายการโบสถ์หลังสวนนึงไม่ท่วมไม่เป็นก็โทรถามอาจารย์ปราโมทบอกท่วมหรือเปล่าอาจารย์ปราโมทบอกไม่ท่วม ขอบคุณพระเจ้า ก็ด้วยแรงแห่งรักของพระเจ้า ด้วยแรงอธิษฐานของพวกเราทุกคนนะ อธิษฐานกันไม่ให้ท่วม ก็รอด ไม่เหมือนกับที่อยุธยาเขาหยุด เขาท่วมกันเป็น สามสี่ เดือนถ้าแบบนั้นแม่เพ็ญคงเท้าเน่าแล้ว ขอบคุณพระเจ้าทุกรายการนะขอบคุณพี่น้องขอบคุณลูกเจ้าเอลูกอภิญญาลูกๆหลายคนที่อธิษฐานเผื่อแม่กัน โรมบทที่สิบสี่ข้อสิบแปด For he who serve Christ in this thing is acceptable to God and approved by men เห็นไหม ผู้ที่ปฏิบัติพระคริสต์ในการเหล่านี้ก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและเป็นที่พอพระทัยของมนุษย์ด้วยเห็นไหม ไม่เป็นปฏิบัติต่อพระคริสต์ตั้งเก้าปี นะพระเจ้าพอพระทัยให้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ไฟให้ได้พระสิริมาเต็มบ้านเต็มร่าง แล้ววางมือใครก็หายเมื่อเช้าก็ไปซื้อปลาทูทอดเครื่องให้แม่ถุงนึงให้แม่เพ็ญถุงนึงนะเก็บทานนั้น อ่า เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าวางมือให้หน่อยนะให้ร้านเขาค้าขายดีแม่เพ็ญก็วางมือในนามพระเยซูให้ ให้ค้าขายดี คนแน่นร้านทุกวันแน่พี่น้องขายดีถ้าทำอร่อยสะอาดขายดีพี่น้อง แม่เพ็ญก็ไม่ต้องทำกับข้าวอยู่ไง ก็ไปซื้อของเขานะประทังชีวิตก่อนพี่น้อง แต่ถ้าเราทำเองนะหม้อร้อยกว่าแต่ถ้าเราซื้อก็ห้าสิบบาทก็ทานอิ่มแล้วพี่น้องขอบคุณพระเจ้าห้าสิบบาททานได้ทั้งวันของ แล้วก็พอมื้อเย็นไม่เป็นก็ต้มไข่หวานกินนะ อ่าข้าวจะพยายามลดเขาบอกว่าลดข้าวดีกินแต่ไข่ มื้อมื้อเย็นนะพี่น้องนะอ่าขอบคุณพระเจ้า ต่อไปที่ตัดบทที่สองข้อสิบสี่ Who gave himself for us that he might redeem us from every lawless lawless แปลว่าอธรรมหรือว่า ไม่ชอบธรรมหรือชั่วนั้น deed and purify purify แปลว่าบริสุทธิ์ for himself his own special people zealous กระตือรือร้นหรือขวนขวายนะ for good work ในการทำความดีขวนขวายในการทำความดี แปลได้ความว่าผู้ใดที่ได้ทรงโปรดประทานพระองค์เองให้เราเพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอธรรมทุกอย่างเห็นไหม พระเจ้าเนี่ยพระบิดาเนี่ย ประทานพวกเราเนี่ยให้พระเยซูมาไถ่ให้เป็นคนชอบธรรม จากที่อธรรมอยู่เห็นไหมเคยด่าเก่งเคยพูดปดเคยพูดส่อเสียดเคยพูดคำหยาบเคยพูดเพ้อเจ้อเคยทำชั่วหลายอย่างเหลือเกินนับไม่ถ้วน พระเจ้ามาไถ่แล้วนะพระเยซูมาไถ่แล้วจากการทำทุกอย่างและชำระเราให้บริสุทธิ์เพื่อเป็นหมู่ชนพิเศษ เฉพาะพระองค์และเป็นคนที่ขวนขวายในการกระทำการดีการดีทุกอย่างให้ทำเลย ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวจำไว้ให้ขึ้นใจไม่ไหว้รูปเคารพทำความดีที่พระเจ้าให้ทำไง เนี่ยเผยแพร่ข่าวประเสริฐอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรเนี่ยทำความดี ในสายของพระเจ้าในทางของพระเจ้าทางบริสุทธิ์ที่หยุดบาปแต่ถ้าทางโลกที่เขาทำคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ทำให้เคร่งเม่งเข่งนะให้เชื่อจริงๆนะ นี่บางคนเชื่อขี้หก เชื่อขี้หกยังทำชั่วอยู่ยังไปแก๊งสแกมเมอร์อยู่ยังไปฆ่าคนอยู่ยังไปลักทรัพย์อยู่ยังไปโกงอยู่ในคลิปแต่ละคลิปเห็นไหมพี่น้องวางโทรศัพท์ไว้มันหยิบใส่กระเป๋าไปแล้ว ในคลิปแต่ละคลิปแม่ค้ากำลังขายของเพลินๆหยิบตังไปหมดเลยนั่นแน่ ใช่ บอบเดี๋ยวนี้บอบบอบไปว่าเหนื่อยนะภาษาใต้ว่าบอบจริงไงพี่น้องเออยุคแห่งความชั่วร้ายไงพระเจ้าบอกแล้วยุคแห่งความชั่วร้ายเนี่ย คนชั่วเยอะพี่น้องมองทางไหนก็คนชั่วเพ คนดีหายาก ฉะนั้นต้องมาข้าพระเจ้าเป็นลูกพระเจ้าถึงคนดีคนชอบธรรมเยอะให้เต็มให้เต็มเนี่ยโลกแล้วพระเจ้าจะเสด็จมาเลยเพราะนั้นแน่เปิดเปิดโลกปุ๊บพระเจ้าอยู่ตรงกลางแล้วแล้วคนแสนสี่หมื่นสี่พันคนตามมาแล้วไม่เป็นพูดกับทุกวันพูดกับทุกวัน นะ ให้พี่น้องกลับใจรีบกลับใจนะคะใครช่วยอยู่ก็วางวางมีดวางดาบวางการโกงได้แล้ว นะโกงเพื่อนเช่นไอ้กระเป๋าตังหล่นนั่นในคลิปเห็นไหมหยิบเอาเป็นของตัวเองไม่ได้พี่น้องให้เขา คืนเจ้าของก็ไปหมดเรื่องอย่าไปโลภแล้วก็สร้อยคออย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้มีแก๊งตกทองสร้อยคอวางปุ๊บแกล้งนะเสร็จแล้วบอกว่านี่ของใครอ่ะเอามาแบ่งตังกันนะเอาคนนั้นนี่มันเส้นหนึ่งห้าหมื่นหกหมื่นนะเอามาแชร์กันคนสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นว่ะอ่าอ่าผลสุดท้ายมันเอาตังชืดไปเลยสร้อยก็เอาชืดไปเลยเพราะนั้นแน่ เยอะแยะไปหมดพี่น้องอย่าไปเชื่อใครเพนอกจากพระเจ้า ถ้าไม่ใช่พระเยซูไม่ต้องเชื่อแล้วตอนเนี้ย แล้วเทียมเท็จมากมายไม่ต้องเชื่อไม่เป็นบล็อกหมดแล้วนะ ที่ว่างุ่นใหม่ก็ไม่เป็นบล็อกแล้ว ที่ว่าพูดพูดเสร็จแล้วเรียกตังก็ไม่เอา ที่นี่ไม่เรียกตังครับ นะ วางมือให้คนอย่าอย่าเก็บตังค์พระเจ้าบอกว่าได้มาฟรีๆฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้มาฟรีอย่าไปคิดตังค์ใคร ช่วยคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยช่วยคนจริงๆมาจากพระเจ้าจริงๆฤทธิ์เดชเทลงมาจากพระเจ้าจริงๆแต่ถ้าช่วยคนปลอมหวังเงิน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 เสร็จเลยพี่น้องฤทธิ์เดชไม่มา ฤทธิ์เดชไม่มาเชื่อตาพี่น้องพระเจ้าดูที่ใจดูที่คน คนนี้จริงหรือปลอมพระเจ้ารู้เพ นะ เอาสรุปเพลงวันนี้ ขอจงเป็นคนสัตย์ซื่อนับถือความจริง นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ผู้ใดอยู่ในสายพระเนตรของพระคริสต์ จะมีชีวิตที่ดีมีพระองค์ทรงพอพระทัย ขอทุกคนยินดีในสิ่งที่ทำเป็นพรเลิศล้ำโดยการทรงนำที่ยิ่งใหญ่ ทรงมอบรางวัลให้คนสัตย์ซื่อคือจริงใจ ทรงพอพระทัยในทุกชีวีที่ทำดีทุกที่เอ่ย อาเมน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  ต่อไปเพลงต่อไปนะคะ จงถ่อมใจรับฟังพระบิดาจากฟ้าเบื้องบนเราทุกคนถูกสร้างมาจากธุลีดินเมื่อตายไปคืนสู่ดินทั้งสิ้นทั้งแผ่นดินส่วนวิญญาณคืนสู่ผู้สร้าง คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามาทุกเวลาอย่าลืมพระคุณทุกอย่างอย่าลืมพระคุณพระบิดาพระผู้ทรงสร้างโลกนี้สว่างด้วยไฟของพระเจ้าฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า แล้วแต่พระเจ้าให้แต่งมือเขียนไปเองอ่ะพี่น้องนะแล้วแต่พระเจ้าให้แต่ง โอ้ฮาเลลูยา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  โซโรโกฟอเรกเซขอให้มีคลื่นไปคะพระบิดาขอให้มีคลื่นไปคะพระกัสกุโรโกฟอเรกซีนโตโกฟอเรกตานังกซีนโกเซขอให้มีคลื่น <laughs> ต่อไปเพลงต่อไปที่พระเจ้าให้นะคะ คนอื่นรักร้อยคนไม่เท่าพระเจ้ารักเพียงองค์เดียว อย่ายุ่งเกี่ยวกับการไหว้ผีมารจงรับใช้พระเจ้าทำตามพระวิญญาณให้ทุกท่านสุขสรานตลอดไปคนอื่นรักร้อยคนไม่เท่าพระเจ้ารักเพียงองค์เดียวอย่ายุ่งเกี่ยวสุรานารีโลกีวิสัยจงเดินทางบริสุทธิ์ผุดผ่องอำไพ รักสุดใจในพระเยซูผู้ชนะโลก อาเมนต่อไปที่พระเจ้าให้อีกนะคะ พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้าตลอดไป พระคริสต์ทรงยิ่งใหญ่ในปาฐพีพระคริสต์ผู้ทรงแสนดีในปาฐพีไม่มีใครเทียมทันพระคริสต์ทรงให้พ้นอันตรายทรงให้พ้นตายให้มีชีวิตนิรันดร์พระคริสต์ทรงนำทุกชาติไปสู่สวรรค์ในทุกวันมาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า แล้วแต่พระเจ้าให้เขียนมาบอกเพลงไหนเพลงไหนนะขอบคุณพระเจ้า ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชน ให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาภและทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกพี่น้องอยากให้กลับใจจากบาปด่วนเลย ยาเสพติดให้กลับใจแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสเกมเมอร์แก๊งสแกมเมอร์นะให้กลับใจหมด เชื่อไม่เป็นนะเพราะตกบึงไฟเพแล้วร้องอย่างเงี้ยโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยไม่ทันแล้วตอนนี้ยังช่วยได้ทันอยู่กลับใจมาหาพระเจ้ายังทันอยู่ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้รับเชื่อพูดดังๆเลยค่ะที่เคยผิดบาปมาไม่ทำอีกแล้วนะเชื่อพระเจ้าทำแต่ความดีกันยกเสียงขึ้นค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาป ขอสารภาพกลับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้อง ทำแต่ความดีแข่งกับเวลาตามพระองค์ทรงนำ ช่วงนี้ยกเสียงนะรักษาตัวเองรักษาเพื่อนได้หมดทั่วโลก โดยพระองค์ทรงนำขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆเอามือขวาวางบนหัวเลยค่ะ พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดเองนะข้าตะกชิโฮรกฟาเรกฟาเรกชิโนตโกฟอเรกซานาเนกฟอเรกชิโนตกเส ขอไฟของพระเจ้าสุกเชกชีจกโรบัพติศมาด้วยไฟประกาศกโกฟอเรกเสทุกคนที่อยู่ในที่นี้ โรคภัยไข้เจ็บหมดไปประกาศเสเพราะพระเจ้าทรงเหนือตายและเหนือโรคภัยโอพระบิดาประกาศโกโกโฟให้ลูกทุกคนเหนือตายเหนือโรคภัย ผีมารร้ายหมดไปประกาศเสในนามพระเยซูประกาศโกโกฟาเนโกฟาเนกชีโนโกโฟเรกเส โซโรโกโฟรกาเซรากาเซขอพระเจ้าทรงช่วยทุกคนที่อยู่ในที่นี้ให้พ้นผีมารร้ายเพราะผีมารมาลักฆ่าทำลายทุกวันแต่พระเจ้ามาให้ชีวิตนิรันดร์ต้องถนอมชีวิตนิรันดร์ไว้ให้ดีทุกวัน โฟกาเซไม่ทำผิดบาปอีกต่อไปปะกาลกาชิกุโรโกเซทำความดีแข่งกับเวลาเพราะเวลาจะหมดแล้วปะกาเซกุโรโกฟาเนงฟานกาเชโฮโลฟาเนงเซ แล้วตะโกโฟริกาเซขอพระเจ้าเทพพรให้ลูกเจ้าเอมากมายประกาศชีนุโกชีนกาเซ ลูกอภิญญาลูกสุพินลูกวรพรลูก ปุ๊กปิ๊กลูกไฮโลลูกน้อยประกาศเซียน น้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอบและทุกท่านที่แชร์พระพรนี้ เป็นท่อพระพรให้แก่ผู้อื่นทั่วโลกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนสิบนิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นน้าเอ๋ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเป็นน้าเอ๋ย เรารวมพลังให้เป็นเนื้อเดียวกัน ห่วงใยกันผูกสัมพันธ์นั้นแน่นเหนียวยึดพระคำนำมุ่งมั่นนั้นเด็ดเดี่ยวมีพระเดียวคือองค์พระเยซู แบ่งปันความรักให้ประจักษ์แก่ทุกคนโปรดอดทนเพราะพระองค์ทรงให้รู้เดินตามทางขององค์พระเยซูทรงรอบรู้แสงธรรมนำทางไป อธิษฐานทุกการเพื่อกันและกัน รู้แบ่งปันรักพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ร่วมจับมือก้าวเดินกันต่อไป ต่างหนุนใจกลมแกล้วให้เป็นหนึ่งเดียว ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่ขี้จอนลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โด่งไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปก็รบไร่ไร่ไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มหน้า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อ หกสิบหก บท หกสิบหก เล่มเนี้ย แล้วพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหมือนอับราฮัมนั่นแหละนะคะ บิดาแห่งความเชื่ออวยพรถึงลูกหลานของอับราฮัมทั่วโลกด้วยเห็นไหมโลโกชิกรกเซขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะคริสบีวิยูสวัสดีค่ะ